เอาครับวันนี้ เรามาปลูกโสมครับ ประเทศเกาหลีใต้ครับวันนี้ให้มาปลูกโสมพี่น้อง
จอเข้าไป
ก็อัดวิดีโอไว้ดิ
ไลฟ์สด
บอกว่าตัดวิดีโอไว้ลง YouTube มื้อนี้เรามาปลูกโสมครับ ปลูกไม้ครับขุดไปแล้วเที่ยนึงขุดโสมปีหนึ่งขุดขายไปแล้วครับ อันนี้มาปลูกแซมครับ ปลูกอีกรอบหนึ่ง
FC ไหล
มาปลูกไม้มาปลูกไม้ครับมื้อนี้เรามาปลูกโสม ปลูกโสมมาปลูกแล้วเราก็สิเอาไม้กวาดคาดครับกบเม็ดโสมไว้ แล้วเราก็ปูเฟี้ยงทับครับ ปูเฟี้ยงทับ ปูเฟี้ยงทับ วันนี้เราก็เอาปิ้นเสียบครับกันเฟี้ยงมันปลิว เวลาลมมันแห้งเกาหลีลมมันแห้ง เราก็เสียบครับไล่เสียบไล่เสียบ เกาหลี หน้าหนาวครับ หน้าหนาวหน้าหนาวอยู่ หนาวยามมาเช้า ช่วงเช้ายังหนาวครับ บ่ายๆหน่อยแดดออกก็ร้อนครับ10 องศา 11 องศา 12 องศา เหงื่อแตกครับเหงื่อแตก ฮ้อน ฮ้อนครับพี่น้องฮ้อนฮ้อนฮ้อน วันนี้เรามาปลูกโสมครับ
หมานเนี่ยเงินเฮียก็ได้เฮ็ดเงินเฮีย
วันนี้เรามาปลูกโสม ปลูกโสมครับปลูกโสม